เจอสเต็ปหลอกกระโดดกูไปเป็นไงตรงนี้ได้นะครับตรงนี้วนได้ ตรงนี้วนได้ตรงนี้วนได้ ผมจะไม่เอาอะไรกับมันละไอ้นี่ผมจะไม่เอาอะไรกับมันละไอ้นี่ กูว่าจะไม่ละนะ ว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วกูแตก อย่าง สวย เขาเรียกว่าสวยฮะแบบนี้เขาเรียกว่าสวย